นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันในคาบเรียนวิชาอะไรคะ คณิตศาสตร์เนาะวันนี้เราจะเริ่มต้นเนื้อหาเรื่องใหม่นะคะ แต่ก่อนจะไปเรียนเนื้อหาเรื่องใหม่เนาะเดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมเช่นเดิมนะคะ เป็นกิจกรรมจิตศึกษาเนาะเป็นการพัฒนา จิตใจแล้วก็อารมณ์ของเรานะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำสมาธิก่อนเนาะและเดี๋ยวจะมาฝึกการวิเคราะห์สถานการณ์ต่อนะคะอ่ะนักเรียนทั้งหมดนิ่ง ยืดตัวตรง จับหัว จับหู ยังอยู่ไหมหูยังอยู่ไหมคะ ยังมีอยู่ครบนะหูมีกี่ข้างสองข้างนะคะ จับไหล่ จับเอว จับต้นขาลูก ต้นขาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะค่อยๆหงายมือออกอ่ะนั่งให้ในท่าสบายลูก ค่อยๆหงายมือออก หงายมืออย่างนี้นะคะอ่ะจากนั้นให้นักเรียนทุกคนหลับตา วันนี้เราจะทำสมาธิด้วยท่านี้นะคะ มือที่เราหงายอยู่นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆกำแล้วก็แบสลับกันนะคะ นักเรียนทั้งหมดค่อยๆกำมือ หายใจสบายๆลูกแบมือ กำ แบ ช้าๆนะคะนักเรียนทำเองลูกสลับกันไปช้าๆค่อยๆกำแล้วก็ค่อยๆแบนะคะ หายใจสบายๆนั่งตัวตรงสบายๆลูก ค่อยๆกำค่อยๆแบช้าๆลูกจะได้ช้าๆค่ะ ยืดตัวตรงครับ thank you หายใจเข้าหายใจออกช้าๆแล้วก็กำแบสลับกัน อากาศเย็นสบายไหมคะ อ่ะทั้งหมดค่อยๆลืมตา ผ่อนคลายนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูโบจะมีนิทานเรื่องหนึ่งมาให้นักเรียนชมเนาะเป็นเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรลูกสุนัขจิ้งจอกกับลาอ่ะเดี๋ยวนักเรียนคอยสังเกตเรื่องราวของเรื่องนี้นะตัวละครมีอะไรแล้วก็เรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้กันนะคะอ่ะเชิญชม
สุนัขจิ้งจอกกับลา กาลครั้งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกกับลาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินหลงเข้าไปในถ้ำของสิงโต มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวอ้อนวอนกับสิงโตว่า
ได้โปรดอย่ากินข้าเลย ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะนำลาอ้วนเนื้อแน่นมาให้ท่านเป็นอาหาร
เมื่อสิงโตได้ยินข้อเสนอเช่นนั้น จึงปล่อยสุนัขจิ้งจอกกลับไป หลังจากนั้น สุนัขจิ้งจอกจึงพาลากลับมาให้สิงโตตามสัญญา เมื่อทั้งสุนัขจิ้งจอกและลามาถึง สิงโตจึงพูดกับทั้งสองไปว่า
เจ้าลาโง่เอ๋ยสหายของเจ้าช่างรักษาคำสัญญานัก แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าเสียจริง ที่คำสัญญาของมันกลับเป็นสิ่งหลอกลวงเจ้ามาที่นี่เพื่อเป็นอาหารของข้า
เมื่อพูดจบ สิงโตจึงกระโจนเข้าไปขย้ำคอของเจ้าลาและสุนัขจิ้งจอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรไม่ดีอาจนำพาเราไปสู่หายนะได้
จบไปแล้วเรื่องอะไรนะคะ สุนัขจิ้งจอกกับลาตัวละครมีอะไรบ้างลูก สุนัขจิ้งจอก ลา แล้วก็เสือ เหตุการณ์ ถ้ำใช่ตัวละครไหมลูก ตัวละครต้องเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องไปใช่ไหมคะถ้ำเป็นแค่องค์ประกอบเฉยๆเนาะ เรื่องราวมันเป็นยังไงลูกเรื่องราวเป็นยังไงคะ ขั้นแรกเป็นยังไงก่อนลูก สุนัขจิ้งจอกเข้าไปในถ้ำแล้วเป็นยังไงต่อคะ สรุปว่าเสือหรือสิงโตกันแน่ สิงโตไปเจอสิงโตแล้วยังไงต่อคะ สิงโตจะฆ่าหมาจิ้งจอกแล้วหมาจิ้งจอกว่ายังไงลูก อะไรนะคะ จะเอาเพื่อนมาให้แทนใช่ไหมลูก แล้วจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ สุนัขจิ้งจอกก็เลยไปพาใครมาคะ พาลามาแล้วยังไงต่อลูก สรุปสิงโตพอพามาถึงใช่ไหมคะทั้งสุนัขจิ้งจอกแล้วก็ลาก็โดนอะไร สิงโตกินนักเรียนคิดว่าปัญหาในเรื่องนี้คืออะไรคะปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกมันทำไมลูกใครอยากตอบยกมือด้วยค่ะ
สุนัขจิ้งจอกหลอกลาแล้วโดนสิงโตหลอก
เกี่ยว อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ สุนัขจิ้งจอกไปหลอกลาแล้วก็สุนัขจิ้งจอกก็โดนสิงโตหลอกอีกทีสุดท้ายโดนกินทั้งคู่ใช่ไหมลูก แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนควรจะแก้ปัญหาที่เจอแบบนี้ ยังไงถ้าเป็นตัวนักเรียนเองควรจะทำแบบนี้ไหมคะ
วิ่งมา
ไม่ควรนักเรียนควรจะทำยังไงลูก
วิ่งหนี แล้วหนูก็จะวิ่งหนี
หนูจะออกจากถ้ำไปแล้วก็วิ่งหนีไปเลยจะไปตามเพื่อนให้มาโดนกินไหมคะ
ไม่
ไม่มีใครมีความคิดเห็นอื่นๆไหมลูก มีไหมคะ อะไรนะคะ อายุตอบได้เลยลูกว่าไงนะ
ต่อไปเราจะไม่ทำ
ถ้าเป็นเพื่อนรักกันจริงๆเราจะไม่ทำแบบนั้นใช่ไหมคะมีใครมีความเห็นอื่นอีกไหมลูกมีไหม เช่นจะไปทำยังไงหรือจะไม่ทำอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยลูกนักเรียนคิดว่าถ้าเป็นตัวนักเรียนเองนักเรียนจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงคะ อะไรนะคะ เดี๋ยวขอไบร์ทก่อนไบร์ทว่าไงนะลูก
ต้องวิ่งหนีไม่ให้เพื่อนมาในถ้ำ
เราก็ต้องวิ่งหนีไปไม่ต้องหลอกให้เพื่อนมาถ้ำว่าไงคะ
เอาไม่เอาเพื่อนไปแล้วแต่เอาเพื่อนวิ่งหนีไปข้างนอก
อ๋อไม่เอาเพื่อนไปแต่ชวนกันวิ่งหนีไปแทนจะได้รอดด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะว่า สุนัขจิ้งจอกเป็นยังไง
หลอก
หลอกแล้วก็อะไรนะคะ หักหลังเพื่อนใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนไม่ดีเพื่อนก็อาจจะนำพาเราไปสู่เรื่องที่ไม่ดีแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราก็ต้องพากันหนีหรือพาไปทำเรื่องดีๆใช่ไหมคะ โอเคเยี่ยมมากนักเรียนขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็แสดงความคิดเห็นในกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ